คือ อาม่าประจำบ้านนะคะนั่นคือแม่ของเด็กๆทั้งสองตัวชื่อว่าเด็กหญิงปาเก้ เด็กหญิงปาเก้จะมีความชอบถูไถนะคะ แต่ไม่ให้อุ้ม ถูไถเราเท่านั้น จะย่ำสองเท้า แต่ว่าไม่ให้อุ้ม จะมีความห่วงเนื้อห่วงตัวแต่อยากสีค่ะ เธอจะมีความน่ารักที่สุดในบ้านค่ะ เด็กหญิงปาเก้ นี่คือเด็กชายบัญชาชัยเป็นพี่ชายของศิลวิทย์นะคะ เด็กชายบัญชาชัยจะมีความหล่อ น่ารัก แต่ว่าอุ้มอุ้มนี่จะยากนิดนึงนะคะ จะแบบห่วงเนื้อห่วงตัว ก็จะรออยู่ในมุมของตัวเอง จะไม่ค่อยสนใจโลก อยากอ้อนบ้างเป็นพักๆ แต่ไม่ค่อยอ้อน หายากมากเลยเรื่องอ้อนเนี่ย ตื่นเช้ามาต้องได้กิน หิวก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขาเลย นี่นะคะ เป็นน้องของบัญชาชัยนะคะ ชื่อว่าเด็กชายศิลวิทย์ เด็กชายศิลวิทย์จะมีความออดอ้อนออซ้อ อ้อนเก่งชอบกินแคบหมู ถ้าได้กินแคบหมูจะยอมทำทุกอย่าง นี่คือเด็กชายศิลวิทย์ค่ะ